สภานักเรียน โรงเรียนบ้านโคกสูง มุ่งปรองดอง ร่วมพัฒนา พาแก้ไข พร้อมนำหลักคุณธรรมนำทางใจ เสียงเล็กใหญ่ พร้อมรับฟังนำพัฒนา เป็นต้นกล้าประชาธิปไตยที่แข็งแกร่ง ไม่เบียดแย่งสิทธิเสรีใส เราผู้นำและผู้ตามก้าวหน้าไกล ภาคภูมิใจในบทบาทหน้าที่ตน สวัสดีครับ กับผมเด็กชายศิสุวรรณจันทขานกำลังศึกษาอยู่ในชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโคกสูง ประจำปีการศึกษา 2567 ผู้ลงสมัครการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เบอร์ 9 เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 1 วันนี้กระผมจะมานำเสนอนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ซึ่งในการขับเคลื่อนงานสภานักเรียน มีนโยบาย 3 อย่างดังนี้ 1. การพัฒนาพฤติกรรมที่ดี 2. การพัฒนาความรู้ที่ดี 3. การพัฒนาทักษะที่ดีและมีความสุข นวัตกรรมที่ใช้ในการดำเนินงานสภานักเรียน จะใช้ในรูปแบบ B Case Model B Behavior คือการพัฒนาพฤติกรรมนักเรียนที่ดีและมีคุณธรรม K Knowledge คือการพัฒนาความรู้ที่ดี ในเนื้อหาหลักสูตร และกิจกรรมสภานักเรียน S Skill คือการพัฒนาทักษะที่ดี ได้แก่ การทำงาน การเรียน การดำเนินชีวิตประจำวัน B Case Model คือนวัตกรรมหลักของการทำงานของสภานักเรียน B Case Model ทำให้นักเรียน smart ดังนี้ ว้าว Smart S
Skill มีทักษะที่ดี
M Mind มีจิตใจที่ดี
A Assessment ประเมินตนเองอยู่เสมอ
R Research มีทักษะในการค้นคว้าข้อมูล
T เทคโนโลยีมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์
ครับ จากนโยบายการทำงานดังกล่าวข้างต้น หวังว่าคณะกรรมการทุกท่านจะเลือกกับผม เด็กชายศิสุวรรณจันทขาน ผู้ลงสมัคร คณะกรรมการสภานักเรียนเบอร์ 9 เครือข่ายชุมพลบุรี 1 Everything we do is louder than everything we say ทุกสิ่งที่เราทำจะดังกว่าสิ่งที่เราพูด กับผมในนามผู้ลงสมัคร คณะกรรมการสภานักเรียนเบอร์ 9 ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ